วันที่หกอ่าเรียบร้อยโจชื่อวินโดว์มาอีกแล้ว
ไม้ไปแล้วนะฮะ น้องน้องเก็บไม้อะ ตอนนี้น้องเก็บไม้ไม้หมดนะฮะ
ใช่ ต้องหาไม้แบบมหาศาลเลยอะ
โอเคพี่เคหนูเข้าได้แล้ว
น้องกินไม้ก่อน
สวยโพเทียสวย
อย่าเฮในที่สุดหนูก็เข้าได้ หลังจากที่ทรหดทรมานมานาน
ไงเติ้ลมาข้างนอกเติ้ลน่ะเป็นเห็นอะไร
แล้วหนูเดินไปไหนอะทีเนี้ย
อ่ะ
แป๊บนึงนะ อ่า
ออกมาข้างนอกทำไม
เติ้ลมองผ่านนะ ไม่ได้เป็นไง เติ้ลเติ้ลยืนเติ้ลมองถังขยะเติ้ลนะ มองถังขยะ
ทำไม
ไม่เป็นไร
ตัวเตี้ยสุดใช่ไหม
เออ เตี้ยเลย <laughs> โดดไม่ได้
แม่แล้วตอนนี้คุณโปรเจอยู่ไหน
น่าจะอยู่ อยู่ข้างบนครับ
งั้นเรากดข้างกันเลยไป ไปกินข้าวกันดีกว่า
เพราะว่าเราต้องหาไม้มากันโจรชื่อวินโดว์
ใช่ อันตรายมากเลย โจรแม่งเหลี่ยมด้วย
เราไปที่ไม้อย่างเดียวเลยตอนนี้เรามี
โจรเหลี่ยม
โจรชื่อวินโดว์
ๆ อันตรายมากโจรร้ายเนี่ย
เรามีอาหารเยอะมากเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนไปนี่ว่ะไปไม้ดีกว่าไปเอาไม้เยอะๆไม้ล้วน
นั่นน่ะเรียบร้อย สอง
ผมโดนอยู่แล้วเมื่อกี้ผมโดนลุมแกงแปงอ่ะ แล้วซอมบี้มาแล้วมันแบบ มันเลยอ่ะ ยืนแบบ ยืนโดนมันมันเลย
ระวังมันขวดนะครับไอ้ตอนนั้นไอ้ตอนนั้นระวังมันขวดนะมันดุ
ขวดเต็มที่เลยเมื่อกี้ไอ้ตรงนั้น
ทำทำไมคุณเติ้ลกับคุณวินโดว์ไม่กินน่ะ
กิน
มันเก็บได้ มันเก็บไว้กิน
ไม้ อันไอคำว่าหญ้าน่ะ อันตรายสูง
ไปไม้ไปไม้เลยผมว่าไปไม้ดีกว่าหญ้าเนี่ยแหละ อันตรายสูงอย่าไปกลัว
แล้วโพเทีย
เขายังเข้าไม่ได้เหรอ
ยังไม่เข้ามาที
หนูอยู่ตรงไอ้เนี่ย อยู่ตรงรถตู้ คือหนูอยู่ตรงรถตู้อะ หมูอยู่ตรงรถตู้
โอ้โหยังคือ
กดกด reset หน่อยกดกด reset แล้วเข้ามาใหม่หน่อย ตอนถ้าว่าถ้าเข้าเกมมามันก็คือจะขึ้นหน้าให้แบบว่าให้กดเล่นอ่ะ แล้วมันก็จะ warp มาหาพวกเราเลย
เนี่ยพอหนูกดดีอะก็ยังว้ามาที่เดิม
ไอ้เหี้ยผมเพิ่งโดนกองแรกผมจะตายแล้วเนี่ย
ลองใหม่นี่ลองออกใหม่นี่ออกใหม่ออกใหม่
เออ
เผื่อจะออกได้
โอ้ยอย่าไป
ตาย งี้ว่ามีคนล่อคนนึงแล้วก็มีคนในนี่ว่าคนยิงดีกว่ามันจะ work กว่าไหม
มันเข้าบ้านไม่ได้เนาะ
เพราะแถวนี้มีของให้เก็บ
ทำไม หนูยังอยู่แค่ไซอยู่เลยอะ
น่าจะบั๊กอะ
ออกแป๊บนึง
อืม
กระสุนมันมันโดนเพื่อนได้กระสุนมันติดเพื่อนได้อะ
เออสุดได้
ใช่
แล้วผมไม่ง
ร้อยตัวคุณ
ยิงติดเพื่อนรัวๆเลย มุมไม่ได้
เฮ้ยอยู่ด้วยกัน
ไหนไม้ของฉันวะ Where is the wood?
เฮ้ย คอสตูม ได้อะไร ได้เสื้อ ได้เสื้อเจ้าหน้าที่จราจร
อืม
อะไรวะ
ได้แล้วโอ๊คครับช่างตัดไม้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยคอมนี้
ตรงนี้มีรถถังที่พังแล้ว อุ้ย
เออ เฮ้ย
วินโดว์รอไว้วินโดว์รอไว้พวกกูละหัวคนอยู่ ไว้ข้างในมือนี้จะ
เฮ้ย
โอเคกลับมาละ
เฮ้ยเฮ้ย ของก็ได้
ไหนได้คอสตูมอะไรอีก
เฮ้ย ได้สีส้มอ่ะ
นี่คือตักบินนี่คือตักบินนะ
คุณเค
สีระดับสีฟ้า
นี่มันแหลวะ
มันเป็นสีฟ้าผม
เออเลยเลยถ้าชื่อชื่อส้ม
ของผมส้มอ่ะ
จะมีระดับของด้วยด้วยด้วยสีของเนี่ยด้วยสีของคอสตูม
คลาสสิกเลยคลาสสิกเลย
ไอ้สีสีชื่อสีชื่อคอสตูมอะสีของชื่อ
ของผมสีส้ม
โห
อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่นึกว่า ผมว่าผมต้องเล่นปืนกลว่ะ
ใช่พวกเราต้องเล่นปืนไปหนึ่ง ดูดิ
แม่งเล่น sniper แล้วแม่งทรมานจิตทรมานใจเลย
เฮ้ย เดี๋ยวจะตัดหน้าให้นะครับ
เฮ้ยผมขึ้น high ground แล้ว ผมขึ้น high ground แล้ว
วินโดว์กูช่วยละ
high ground แล้ว
เนี่ยมันมีคาตานะด้วยอ่ะ เนี่ยช่วงกลางคืนอสูรออกอาละวาดไปเปิดปานแล้วไปฆ่าอสูรซะ
ตาย
มาไป
คือปาตะวัน นี่ไงไม้มาแล้ว
อันเดียว
สี่สี่สี่อุ้ย
อืมโอ้โห
ได้ได้ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งบาร์ได้หนึ่งบาร์
ต้องการเยอะ
แค่นี้อ่ะระหว่างระหว่างไม้เราเรากำแพงนะ
ๆเออ
ทำไมตามบัว เพื่อ
หนังสือสวยเอามาทำปืนได้ หนังสืออีกอันหนึ่ง
ตามหาไม้อะตามหาไม้
ไม่เจอเลยอ่ะ
โอ้ เตะเตะ
อ้าวเคเจอบั๊กแล้ว กดเลขหนึ่งไม่ได้
นั่นแหละคุณรอรอจบอันนี้ก่อนรอจบอันนี้ก่อนแล้วค่อยรีแล้วแล้วค่อยรีเกมเชื่อผมไม่งั้นของคุณต้องไปเก็บใหม่หมดเลย
ได้ได้ได้
เฮ้ยเหี้ยคอนตีม
เอาเหรอเอาเหรอ
คอนตีไม่โดน คอนตีเด็กไม่โดนกูจะรู้
โอ้คุณตีเด็กเหรอ
อย่าทำเด็ก
คอนตีเด็กแล้วล่ะ
นักเลงพอนักเลงพอนักเลงพอนักเลง
นักเลงพอทุบแม่งใช่ อือหือ
นี่ไงอยู่บนรถอ่ะ อยู่ด้าน ข้างฟ้า
เฮ้ย ยิงไม่โดนเลย
ติดเพื่อน
นั่นแหละมันก็จริงนะแต่แม่งโคตรช้าเลย แบบตอนนายยิงแบบอูซี่อะป๊อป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 อย่างเงี้ยไม่เหรอ
อันนั้นก็เวอร์ไป
โอ้ <laughs> ทนายยิงแบบอูซี่อะเฟี้ยวมากเลย
อุ้ยไม้แปดเจ็ดกี้
อู้ไม้สวย
บอกเลยว่าต้องรีบต้องรีบไปทำหลังคาแล้วเดี๋ยวโจรชื่อวินโดว์บุกบ้าน
สามบาน สามบานแล้ว เฮ้ยมันขึ้น high ground ซอมบี้ขึ้น high ground ตัวอยู่
โอเคครับ
เนี่ยวินโดว์แมวแมวบ้านแถวบ้านแมวน้ากูยังเคยกระโดดกัดคอคน
เฮ้ย โอ้ โอ้
ให้โอริกิเลยให้โอริกิเลยโอริกิโอริกิร้องอ่ะ
โอ้ไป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 
ยิงตัวใหญ่ไอ้สนายยิงตัวใหญ่ก่อนสนายยิงตัวใหญ่ก่อน
ฝั่งนี้
สวย เฮ้ย ข้างใต้ไม่ปลอดภัยแล้วนะ
โอ้โอ้โอ้ถอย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 
เออติดเพื่อนติดเพื่อน ยิงไม่ได้ติดเพื่อน
ที่แคบมากเลยอ่ะ
ใกล้ใกล้จะเสร็จใกล้จะถึงใกล้จะถึงรถละ เอ้าโดนเฉย
อีกสองร้อยเมตร
อุ้ยไม้แปด
อืมอุ้ยลงมาแล้ว
ว่าผมไปเอาไอ้เอฟซีมาเล่นเหมือนเดิม
ผมว่าผมตายผมตายจริงผมตายจริงเลย
ใส่มิดใส่มิดใส่มิด
อ่า เอลบี
นี่นะที่เขาเรียกว่ารังแกเด็กไว้เยอะเกินโดนเด็กลุมกระทืบ
ถึงรถอ้อนี่
เก็บของ
เออกระเป๋าเต็มแล้ว
โอ้ผมยังไม่เต็มเลย
อุ้ย
ฮะ
หมดละ
ผมถือคอผมถือคอแล้วทำไมมัน
เพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
คุณเค
เอาด้วย
ทำไมค้อนผมมา reload กระสุนได้วะ
ฮะ พี่เก็บปรับภาพสูง
ค้อนผมมา reload กระสุนได้คืออะไรวะ
มาเร็ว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 
ไม่รู้ว่าคอนมันคือโยเยีย
โยเย
โฟโฟเทียโฟเทียโฟเทียเข้าเกมไม่ได้เลย
ผมพี่เกียร์มันมันยิงผมแบบ
หมดไปอีกหนึ่งวันอย่างตึงเลย
ยิงเข้าใต้ค้อนคืออะไร
อุ้ยมายี่สิบ
แล้วก็โดน